เดือนนี้เป็นเดือนที่สองครับที่ดาวพฤหัสโคจรได้ตำแหน่งมหาอุด ในครั้งหนึ่งในชีวิตเนี่ยนะครับเหยียบจุดที่สูงที่สุดครั้งหนึ่งในชีวิต ในทุกๆด้านหรือด้านใดด้านหนึ่ง บางคนได้เงินเป็นสิบเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นล้านก็เป็นไปได้บางคนประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ในเรื่องธุรกิจการงานชื่อเสียงครอบครัวนะครับ ก็เป็นได้ ราศีมีนครับเดือนนี้เป็นเดือนที่สองครับที่ดาวพฤหัสโคจรได้ตำแหน่งมหาอุด ได้ตำแหน่ง ที่เป็นมหามงคลต่อชาวลัคนาราศีมีนหากชาวมีนผู้ใดครับ ที่ดาวพฤหัส ในช่วงสองตุลาคมจนถึงยี่สิบสามธันวาคมนี้นะครับ ในวันเกิด กับอายุเกิดเขาใช้คำนวณนะครับอายุของท่านกับวันที่ท่านเกิดอาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ นะ กับ เกิดอายุเท่าไหร่เอามาคำนวณทางมหาทักษาครับ ว่าดาวพฤหัสของท่านในช่วงสองตุลาคมนี้จนถึงยี่สิบสามธันวาคมนี้ครับหากดาวพฤหัสของตัวท่านที่เกิดลัคนาราศีมีนซึ่งมีเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านคนนั้น ไม่ ได้ตำแหน่งที่เรียกว่ากาลกินี นะครับอันนี้ถือว่า ดีแล้วนะดียังไงเดี๋ยวมาพูดนะครับข้อหนึ่งนะข้อสองดาวพฤหัส เมื่อคำนวณแล้วสองตุลาถึงยี่สิบสามธันวา ได้ตำแหน่งอันเป็นมหามงคลทางมหาทักษาเป็นสีเป็นเดชเป็นมนตรีจร นะอันนี้คือข้อที่สองนะครับข้อที่สามดาวพฤหัส เดิมของชาวมีนผู้นั้นโคจรได้ตำแหน่งมหาอุดเกษตรราชาโชคมหาจักร มาตรฐานทางโหราศาสตร์ที่ดีตอนที่ท่านเกิด ข้อที่สามนะข้อที่สี่ดาวพฤหัสตอนที่ท่านเกิดนั้นไม่โคจรไปตกณวางตรียางที่ติดพิษคุดพิษนาคพิษสุนัขโอ้หลายข้อแล้วใช่ไหมครับข้อต่อไปดาวพฤหัสตอนเกิดไม่โคจรวิปริตเดินหน้าเร็วเสริฐองศาพักองศามนองศาถอยหลังหยุดนิ่งอะไรต่างๆนานาและสุดท้ายดาวพฤหัสไม่โคจรตกเรือนอริมรณะวินาศตอนท่านเกิดนี่คือพื้นฐานโหราศาสตร์ นะครับซึ่งใครไม่รู้ไปเรียนได้นะมาเรียนกับผมก็ได้เรียนกับผู้รู้เรียนกับอาจารย์ท่านใดที่ท่านมั่นใจก็ได้นะครับถ้าเป็นดังนี้ที่ผมพูดโดยพื้นฐานนะจริงๆมันยังมีกฎเกณฑ์อื่นอีกว่าดาวพฤหัสเป็นอุดมเกณฑ์ตอนเกิดไหมเป็นองค์เกณฑ์ไหมนะครับและอีกหลากหลายมากมายอยู่ร่วมกับดาวอะไรตอนเกิดนะอันนั้นตัดไปก่อน ถ้าเป็นดังนี้ทั้งหมดที่ผมพูดนะครับ และไม่เข้าข้อจำกัดที่ไม่ดีเข้าข้อจำกัดที่ดี ตุลาถึงธันวานี้ชาวมีนผู้นั้นมีโอกาส ในครั้งหนึ่งในชีวิตเนี่ยนะครับเหยียบจุดที่สูงที่สุดครั้งหนึ่งในชีวิต ในทุกๆด้านหรือด้านใดด้านหนึ่ง บางคนได้เงินเป็นสิบเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นล้านก็เป็นไปได้บางคนประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ในเรื่องธุรกิจการงานชื่อเสียงครอบครัวนะครับ ก็เป็นได้ นี่ครับ นะเพราะดาวพฤหัสเนี่ยอยู่ตำแหน่งตรงนี้เขาเรียกตำแหน่งอุดหรือมหาอุดคือตำแหน่งที่สูงที่สุดของดาวพฤหัสแล้วนะครับ แม้จะยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่ดีที่สุดของมหาอุดเพราะเขาเสิร์ชองศาคือโคจรวิปกลจริตเดินหน้าเร็วมาชั่วคราวสามเดือนเท่านั้นของจริงคือปีหน้าตั้งแต่สามสิบพฤษภายาวไปหนึ่งปีนะครับแต่นี้มาชิมลางก่อนแต่ช่วงชิมลางเนี่ยก็มีโอกาสสร้างความสำเร็จได้แล้วนะครับชาวลัคนาราศีมีนแต่ต้องไปตรวจด้วยว่ามีนแต่ละคนสิ่งที่ผมพูดไปใครมีพื้นฐานโหราศาสตร์ไปลองตรวจดูนะถ้าเข้าแต่ละข้อเยอะทั้งเป็นสิบ สิบข้อที่ผมพูดเนี่ยเข้าหลายข้อ เข้ามากกว่า เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปก็มีโอกาสที่ดีมากๆใครที่เข้าเพียงครึ่งหนึ่งก็อาจจะมีโอกาสดีแต่ก็ยังดีไม่สุดนะครับใครไม่เข้าเลยอาจจะเปลี่ยนจากดีกลายเป็นร้ายก็ได้นั่นเองนะครับแต่โดยรวมมีนดาวประจำตัวคือดาวพฤหัสโคจรได้ตำแหน่งดีครับดีจากอะไร ดีจากเรื่องการงานดีจากเรื่องธุรกิจดีจากไอเดียความคิดสร้างสรรค์ดีจากลูกหลานบุตรบริวารลูกน้องดีจากสิ่งใหม่ๆที่เข้ามาในชีวิตคนสัตว์สิ่งของการงานธุรกิจเหตุการณ์รูปธรรมนามธรรมต่างๆดีในสิ่งที่แปลกใหม่สิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นแล้วเรากล้าคิดกล้าทำอันนี้แหละนะมีโอกาสได้โดยเฉพาะอาชีพแพทย์หมอ อาชีพเกี่ยวกับเรื่องยาเกี่ยวกับเรื่อง เอ่อกระทรวงยุติธรรมตุลาการผู้พิพากษาเกี่ยวกับครูนะครับเกี่ยวกับบัญชีนะเกี่ยวกับดาวพฤหัสเกี่ยวกับศาสนาเกี่ยวกับความเชื่อนะครับเกี่ยวกับการศึกษาอะไรพวกนี้นะครับยิ่งมีโอกาส มากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ เอาล่ะนี่ก็คือดาวที่ส่งผลดีต่อชาวลัคนาราศีมีนในช่วงไตรมาสสุดท้ายตุลาพฤศจิกาธันวาแต่ขยายให้เพราะหลายคนไม่เข้าใจว่าเอ๊ะทำไม ดวงดาวของมีนมันดีแล้วไม่ดวงเราไม่ดีก็เลยอธิบายให้ว่ามีนมีเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านคนมันต่างกันอย่างนี้ถ้าผมพูดแค่ว่ามีเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านคนไม่ได้ขยายตรงนี้คนก็จะบอกว่าอ้าวพูดไปอย่างนั้นมันก็ง่ายอะสิก็นี่ครับแกปตรงนี้แล้วใครอยากรู้เรียนครับก็จะเข้าใจและจะได้เห็นดวงของจริงว่ามีน แต่ละคนมันต่างกันยังไงต่างกันเยอะครับนะแต่นี้ให้ความรู้ไปนะ เดือนนี้ครับชาวมีนต้องบอกอย่างนี้ว่า ดาวศุกร์ดาวพุธดาวอาทิตย์จะโคจรอยู่เรือนมรณะอาทิตย์กับพุธเนี่ยอยู่มรณะอยู่แล้วเดี๋ยวดาวศุกร์ จะเข้าเรือนมรณะอีกเพราะฉะนั้นดาวอยู่เรือนมรณะเยอะมาก ดาวศุกร์เนี่ยอยู่ตั้งแต่สี่พฤศจิกาถึงยี่สิบแปดพฤศจิกาดาวอาทิตย์เนี่ยอยู่ตั้งแต่ช่วงกลางเดือนตุลาถึงสิบเจ็ดพฤศจิกาเพราะฉะนั้นเรือนมรณะเป็นเรือนที่มีดวงดาวอยู่เยอะที่สุด กฎทางโหราศาสตร์ที่เก็บสถิติมาบอกว่าเรือนใดที่มีดวงดาวเข้าไปอยู่เยอะก็จะมี action มีปฏิกิริยา เกี่ยวกับเรือนนั้นเยอะเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังหนึ่งความเจ็บป่วยนะครับสองความสูญเสียนะสูญเสียก็จากเป็นจากตุยจากร้ายจากดีจากคนจากสัตว์จากสิ่งของนะครับหรือของอาจจะเสียต้องซ่อมเสียต้องซื้อใหม่นะครับตัวเราญาติเราคนใกล้ชิดเราอาจจะเจ็บป่วยหรืออาจจะ จากไปจากก็ไม่จำเป็นต้องตุยอย่างเดียวจากอาจจะทะเลาะกันจากกันอาจจะต้องเดินทางไกลจากกันก็เป็นไปได้นะครับอ่าอันนี้นะอีกประการหนึ่ง อีกประการหนึ่งข้อดีดาวอริตกมรณะเป็นดวงภัยรีพินาศศัตรูมีโอกาสแพ้ภัยตนเองอุปสรรคปัญหาจะถูกคลี่คลายมาลายหายไปได้ในช่วงตั้งแต่ตุลาถึงพฤศจิกายนนี้นะครับแต่ต้องระมัดระวังทำบุญคนไม่ขึ้นนะการโดนแทงข้างหลังการทำให้เสียชื่อเสียงเสียศักดิ์ศรีเกิดข้อพิพาทคดีความสุขภาพเจ็บป่วยอะไรพวกนี้นะครับอุบัติเหตุอุบัติภัยทะเลาะกับเพื่อนทะเลาะกับคนใกล้ชิดมีปัญหากับคนอื่นนะครับต้องระวังคำพูดนี่คือสิ่งที่ต้องระมัดระวังนะครับโดยเฉพาะเรื่องความรักการเงินนะเพราะดาวเข้าไปกระจุกตรงนี้มากมายถ้าผมขยายเดี๋ยวมันละเอียดแล้วมัน เสียเวลาทุกท่านในการฟังนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้หาโอกาสทำบุญโลงศพทำบุญไถ่ชีวิตปล่อยปลาหน้าเขียงทำบุญให้ผู้พิการทำบุญผู้ป่วยมะเร็งผู้ป่วย เอช ไอ วี ผู้ป่วยวิกฤตผู้ป่วยยากไร้ ไถ่ชีวิตโคกระบือไถ่นู่นไถ่ชีวิตนี่ช่วยเรื่องชีวิตอะบริจาคเลือดทำบุญสังฆทานยาทำบุญอะไรพวกนี้ เข้ากับดวงชะตาท่านมากแต่ถามว่าธุรกิจอะไรทำแล้วเจริญรุ่งเรืองพลิกวิกฤตเป็นโอกาสเปลี่ยนร้ายกลายเป็นดีหนึ่งธุรกิจที่เกี่ยวกับต่างประเทศ Import Export ทำงานกับคนต่างชาติในประเทศไทยก็ได้สอนภาษาเกี่ยวกับภาษาเกี่ยวกับสินค้าที่มาจากต่างประเทศก็ได้นะครับสองคือเกี่ยวกับเรื่องของความเชื่อเรื่องลึกลับเรื่องลี้ลับสามคือเรื่องของการ ขายยาแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพนะครับอาหารเสริมยาการแก้ไขปัญหาสุขภาพนะครับอ่าข้อต่อไปข้อสี่คือเกี่ยวกับเรื่องของอะไรเกี่ยวกับเรื่องของการรับแก้ไขปัญหาต่างๆช่วยแก้ไขปัญหาเขาของเสียแก้ไขซ่อมของเขามีปัญหานู่นนี่นั่นเข้าไปจัดการด้วยสินค้าของเราด้วยประสบการณ์ด้วยวิชาการด้วยฝีมือของเราอันเนี้ยธุรกิจพวกเนี้ยของบีน จะไม่ได้รับผลกระทบและอาจจะเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดีก็ได้นะครับ เดือนนี้ครับ ระวัง อีกประการหนึ่งคืออาทิตย์จะทับอังคารตั้งแต่ สิบเจ็ด พฤศจิกาเป็นต้นไปและเล็งเรือนสหัชชะนะเพื่อนเราคนรู้จักเรา ทะเลาะกับเราหรือเขาเจออุบัติเหตุหรือเขาเจอปัญหาอะไรหนักๆและตัวเราเสื่อมเสียชื่อเสียงต้องระวังนะครับจากมิตรกลายเป็นศัตรูต้องระวังตรงนี้นะครับสำหรับชาวลัคนาราศีมีนเอาละครับ ทีนี้ถ้าจะให้ผมฟันทีละเรื่องเอาภาพรวมของมีนนะอย่างที่บอกว่ามีนมันต่างกันเยอะแต่ละคนนะครับแต่ถ้าเอาภาพรวม ภาพรวมดาวกระดุมพระของมีนเนี่ยถ้าเรื่องการเงินก่อนเงินโชคลาภเป็นเกษตราธิบดีจะทำอะไรให้รีบทำก่อน สิบเจ็ด พฤศจิกาเพราะ สิบเจ็ด พฤศจิกาถึง สิบเจ็ด ธันวา สิบแปด ธันวาโดยประมาณอาทิตย์จะร่วมอังคาร เดี๋ยวทำแล้วมันจะต้องระวังทะเลาะหรือมีปัญหานะครับอ่าเพราะฉะนั้นก่อน สิบเจ็ด พฤศจิกา เรื่องเงิน มีเกณฑ์ที่ดีอยู่จากดาวการเงินเป็นเกษตราธิบดีตีโกณลัคนาราศีมีนนั่นเองนะครับ อ่าเรื่องงานธุรกิจงานธุรกิจเนี่ยต้องบอกว่า ชาวลัคนาราศีมีนดาวพฤหัสเป็นดาวการงานด้วยแล้วดาวพฤหัสอย่างที่บอกเลยครับโคจรเข้าเรือนปุตตะต้องกล้าคิดกล้าทำกล้าเริ่มต้นใหม่นะครับเป็นช่วงจังหวะเวลาที่ดีแต่ต้องแข่งขันกับเวลาแข่งขันกับตัวเองและต้องหาสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตจะช่วยเสริมเรื่องการงานได้แต่ต้องระวังเสื่อมเสียชื่อเสียงเดือนนี้ระวังทำบุญคนไม่ขึ้นระวังเจ็บป่วยเกี่ยวกับเรื่องการทำงานความเครียดเกี่ยวกับเรื่องการทำงานนั่นเองครับ ความรักครับความรักดาวพุธตกเรือนมรณะเดือนนี้ระวังคำพูดการสื่อสารกับคนรักให้ดีถ้าคนมีความรักนะครับอ่าถ้าคนยังโสดอยู่เจอใครในเดือนนี้ดูดูกันไปก่อนอย่าเพิ่งรีบตัดสินใจนะครับ เอาละชาวลัคนาราศีมีนครับเข้าสู่ช่วงสำคัญที่สุดใน อี พี นี้แล้วครับ มีมหาฤกษ์แห่งความสำเร็จครั้งสำคัญที่สุดในปี หกแปด และ โอกาสครั้งนี้มันอาจจะพลิกผันเปลี่ยนชีวิตของชาวลัคนาราศีมีนไปได้ตลอดกาลเลยครับ เข้าไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันครับ มหาฤกษ์แห่งความสำเร็จครั้งสุดท้ายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับในวันศุกร์ที่ ห้า ธันวาคมจะเป็นวันที่พระจันทร์โคจรเสวยตำแหน่งมหาอุดเป็นคืนจันทร์ซ้อนศุกร์เป็นคืนพระจันทร์เต็มดวงขึ้น สิบห้า ค่ำจันทร์เพ็ญในคืนวันศุกร์ที่พระจันทร์โคจรได้ตำแหน่งมหาอุดอีกทั้งพระจันทร์นั้นโคจรเล็งกับดาวอังคารและดาวศุกร์ อันเป็นคู่เมตตามหานิยมมหาเสน่ห์มหาลาภเป็นมหาฤกษ์ที่ดีมากที่สุดครั้งหนึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และจะเป็นครั้งสุดท้ายด้วยนะครับซึ่งวันนี้ครับผมจะนำเคล็ดลับสำคัญ มาบอกกับกัลยาณมิตรทุกๆคนครับนอกจากวันนี้จะใช้เป็นฤกษ์งามยามดีในการเริ่มต้นโดยเฉพาะเรื่องการค้าการขายการตลาดเรื่องความบันเทิงเนี่ยจะโดดเด่นมากเรื่องการเริ่มต้นใหม่ต่างๆเพราะพระจันทร์เสวยเทสาตีฤกษ์มันคือฤกษ์ marketing ฤกษ์การตลาดฤกษ์การบันเทิงนะครับฤกษ์แห่งเมตตามหาเสน่ห์ด้วยนะครับการค้าการขายเงินทอง เพราะฉะนั้นครับ พระจันทร์เสวยมหาอุดแบบนี้ปีหนึ่งมีเพียงครั้งเดียวที่สำคัญปีนี้ไม่ตรงกับวันที่พระจันทร์ถูกพระราหูอมพระอาทิตย์ถูกพระราหูอมสุริยคราสจันทรคราสไม่ตรงครับหายากมากนะ วันนี้ผมให้เคล็ดลับไปครับทุกคน ความเชื่อนะอันนี้เป็นความเชื่อของโบราณกาลต้องใช้วิจารณญาณนะครับและทุกๆความเชื่อเนี่ยหากเรางมงายจนเกินไปนะก็ไม่ได้ได้ผลดีนะเราทำอะไรแล้วเราไม่ใช้สติไม่ใช้ปัญญาไม่ใช้ความสามารถเลยนะไม่ใช้การทำความดีละเว้นความชั่วสิ่งที่เราทำเคล็ดลับที่ผมให้ไปนี้ก็ไม่สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ในสิ่งที่ท่านต้องการนะครับเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างต้องประกอบกันนะในคืนพระจันทร์เพ็ญอันเป็นมหาฤกษ์นี้จันทร์ซ้อนศุกร์จันทร์เทสาตีฤกษ์แล้วก็เป็นพระจันทร์เพ็ญเสวยมหาอุดเล็งกับดาวศุกร์เล็งกับดาวอังคารนี้นะครับต้องบอกว่าเคล็ดลับคือว่าเราต้องอาบน้ำกลางแสงจันทร์ในช่วงเวลาที่จันทร์เพ็ญพระจันทร์ใหญ่ ที่สุดนะครับหรือว่าจะให้ดีก็คือพระจันทร์ตรงศีรษะนะความเชื่อโบราณเนี่ยเขาเชื่อว่ามันเป็นการล้าง เสนียดจันไรอัปปีอัปมงคลสัพพเคราะห์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยทั้งหลายออกจากกายสังขารขันธ์ห้าธาตุสี่อายตนะหกดวงจิตหนึ่งนะครับ วงเล็บนะใช้วิจารณญาณนะครับทำแล้วสบายใจทำทำแล้วไม่สบายใจไม่ต้องทำมันเป็นความเชื่อของผมนะอ่าแต่ขอให้ทุกคนอย่างมงายนะครับและอย่าคิดว่าทำแบบนี้แล้วชีวิตมันจะดีขึ้นด้วยแค่การอาบน้ำแสงจันทร์มันมีปัจจัยอื่นๆด้วยครับต้องใช้สมองใช้สติปัญญาผมเชื่อแต่ผมเชื่ออย่างมีสติแล้วยังดำเนินชีวิตนะครับด้วยการใช้สติปัญญาในการทำงานในการประกอบวิชาชีพนะเอาละเตือนหลายครั้งแล้วนะต่อไปนะครับก็จะบอกทุกคนว่า วิธีการอาบน้ำแสงจันทร์เนี่ยเป็นแบบวิธีแบบชาวบ้านชาวบ้านแต่ถ้าใคร อยากจะ เขาเรียกว่าเสริม ดวงชะตาแบบเต็มสูบนะครับแบบเต็มสูบเนี่ยเขาก็มีความเชื่อไปอีกนะครับซึ่งต้องใช้วิจารณญาณว่าเราต้องนิมนต์พระสงฆ์สิบห้ารูปมาเจริญพระพุทธมนต์บทรัตนสูตรนะครับอ่าหรือบทอันเป็นมหามงคลต่างๆบทพระปริตต่างๆระหว่างนั้นครับ เราต้องเคี่ยวน้ำมันว่านนะไม่ใช่แค่ใช้น้ำอาบแสงจันทร์ธรรมดาแล้วนะครับต้องเคี่ยวน้ำมันว่านโดยการต้องหาฟืนไม้มงคลใช้เตาแก๊สไม่ได้ครับต้องใช้ฟืนไม้มงคลทั้งเก้าชนิดนะมาผสมกับถ่านก็ได้ครับไม่ต้องเป็นฟืนไม้มงคลทั้งหมดนะครับอ่าตามสูตรเพื่อได้เปลวเพลิงอันเป็นมหามงคลนะครับจากนั้นตั้งกระทะตั้งหม้อครับและใช้น้ำมันที่เป็นมงคลตามสูตรโบราณสิบสองอย่างครับอ่าย่อๆก็มี น้ำมันงานะน้ำมันมะพร้าวนะครับมีน้ำมันจันทร์น้ำมันเกสร จากดอกไม้ต่างๆตามสูตรของโบราณนะครับยังไม่เพียงพอครับนอกจากฟืนไม้มงคลเก้าชนิดน้ำมันสิบสองชนิดยังต้องมีว่านครับจะใช้ว่านสดว่านแห้งก็ได้นะครับหนึ่งร้อยแปดครับว่านหนึ่งร้อยแปดตามตำราที่เสริมด้านเมตตามหานิยมมหาคงกระพันมหาอำนาจมหาบารมีมหาอุดรวมถึงมหาลาภ ในแต่ละด้าน เด่นต่างกันออกไปมาเคี่ยวครับระหว่างที่พระสงฆ์ทั้งสิบห้ารูปทำไมต้องสิบห้ารูปเพราะเป็นกำลังพระจันทร์ในคืนพระจันทร์เต็มดวงนะเจริญพระพุทธมนต์โยงสายสิญจน์ลงมานะผูกยันพระจันทร์ผูกยันเกาะเพชรลงที่กระทะน้ำมันว่านเคี่ยวครับด้วยคาถานะคาถาอาคมพระขันอาคมไม้พายอาคมที่ตระเตรียมไว้แล้วตามโบราณกาลนะครับระหว่างพระเจริญพุทธมนต์นี้ผู้ที่จะผ่านการอาบน้ำว่านในคืนพระจันทร์เพ็ญนี้ ต้องนั่งทำสมาธินะครับผูกศีรษะด้วยสายสิญจน์หนึ่งร้อยแปดนะใช้สายสิญจน์ธรรมดาไม่ได้สายสิญจน์ต้องเป็นสายสิญจน์หนึ่งร้อยแปดเส้นรวมกันเป็นเส้นหนาๆนะครับตามภาพนะ ผูกที่ศีรษะมีติดยันเทพจันทร์ยันเกาะเพชรนะแต่งชุดขาวนะเตรียมตัวครับพอเสร็จตรงนี้นะครับเราต้องทำบุญเพื่อเป็นเป็นทานบารมีนะครับเป็นบุญบารมีส่งให้กับเทพพรหมเทวดาเจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ชะตาเจ้าการบัญชีถวายพระพุทธรูปปางพระจันทร์ถวายพระไตรจีวรถวายสังฆทานกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้เรียบร้อยก่อนนะครับก่อนที่จะไปทำพิธีบวงสรวงโดยการบวงสรวงต้องมีการอ่านองค์การบวงสรวงให้ถูกต้องตามตำราโบราณมีบายสีมหาเทพมหาพรหมนะครับบายสีเปิดบารมีเปิดทรัพย์บายสีหลักและบายสีอันเป็นมหามงคลต่างๆของสีทองอันเป็นมหามงคลที่ไม่ทำลายชีวิตถวายนะครับสิบห้าอย่างนะนี่พอบวงสรวงเสร็จอัญเชิญพระคาถาพระเวทตามหลักสูตรโบราณนะครับเสกที่น้ำมันว่านอีกครั้งหนึ่งหลังจากเสร็จพิธีสงฆ์นะครับเราก็จะได้น้ำมันว่านอันศักดิ์สิทธิ์มาผสม กับน้ำทิพยมนต์นะที่ ตั้งกลางแสงจันทร์เพ็ญไว้อยู่แล้วนะครับ โดยที่ระหว่างที่พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์เนี่ยจะมีเขาเรียกว่าเทียนสิบห้าเล่มเนี่ยนะครับอยู่รอบๆโอ่งนี้นะครับ รวมถึงตรงนี้เป็นจุดสำคัญเราต้องอัญเชิญน้ำมนต์น้ำทิพยมนต์นะจากสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เก้าร้อยเก้าสิบเก้าสถานที่มาผสมผสานนะครับและในตุ่มนี้ต้องมีเหล็กไหลตามความเชื่อหรือเรียกว่าธาตุกายสิทธิ์นะครับ สัตตราชาคือเหล็กไหลเจ็ดสีฮีรันราชาเหล็กไหลเงินยวงนะครับสุวรรณราชาเหล็กไหลทองปลาไหล นะอ่านี่สุริยันราชานะครับเหล็กไหลแห่งเปลวเพลิงเผาผลาญสิ่งที่ไม่ดีนะมีทั้งเงินทั้งทองทั้งเผาผลาญสิ่งที่ไม่ดีนะครับ ลงอยู่ในโอ่งนะเพื่อเสริมความเป็นมหามงคล ทั้งหลายระหว่างพิธีสงฆ์และพิธีบวงสรวงนะครับจากนั้นครับถึงขั้นตอนสำคัญ ทุกคนที่เข้าพิธีนี้นะครับจะต้องมีเทียนขันห้าเป็นเทียนสีขาวผูกด้วยดวงชะตาวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดนะจังหวัดเกิดประเทศเกิดผูกดวงเป็นดวงจักรราศีดวงทางโหราศาสตร์ จำเพาะเจาะจงของใครของมันครับระหว่างที่พระสงฆ์เจริญพุทธมนต์ระหว่างที่ผมอ่านโองการบวงสรวงหรือใครก็ตามที่ทำถูกหลักไม่ต้องเป็นผมก็ได้นะครับอ่านโองการบวงสรวงอยู่นี้นะครับอ่าต้องมีผมห้าเส้นเล็บมือนะครับสิบนิ้วต้องมีรูปถ่ายต้องมีเศษเสื้อผ้าเพื่อเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะได้ลอยเคราะห์ลอยกรรมพร้อมกับการปล่อยปลาไปด้วยนะครับอ่าปล่อยปลาเนี่ยต้องปล่อยปลาหนึ่งร้อยสิบห้าตัวเป็นการลอยเคราะห์ลอยกรรมให้ชีวิตนะแล้วจะมีผ้าขาวปูครับมีผ้าขาวปูระหว่างอาบน้ำทิพยมนต์ตรงนี้อาบน้ำว่านตรงนี้ในคืนพระจันทร์เพ็ญนี่นะครับจะปูผ้าขาวนะจะมีดอกบัวนะครับดอกดาวเรืองดอกกุหลาบอันหมายถึงดาวเรืองเนี่ยคือความเจริญรุ่งเรืองดอกกุหลาบเนี่ยหมายถึงเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์ดอกบัวหมายถึงความดีงามนะ ความเป็นมงคลความเจริญรุ่งเรืองนะทุกคนจะมีพานครูนะ เพื่อที่จะไว้บนศีรษะของทุกท่านให้ทุกท่านอธิษฐานจิตและนำ เทียนที่ได้จุดแล้วนั้นว่าพระคาถาวนสามรอบบนศีรษะของทุกคนจากนั้นตอนเวลาอาบน้ำว่านครับทุกคนก็จะพนมมือนะพนมมือถือเทียนทั้งห้าเล่มนี้ไว้นะครับแล้วก็จะอาบด้วยน้ำทิพยมนต์ที่ผ่านการผสมผสานเล่นแร่แปรธาตุตามที่ผมเล่ามาเบื้องต้นคร่าวๆนะเล่าทั้งหมดใช้เวลานานนะครับเพื่อความเป็นมหามงคลแล้วก็จะมีพิธีดับเทียนดับทุกข์ดับโศกดับโรคดับภัยผมเล็บรูปถ่ายเศษเสื้อผ้าทั้งหลายเราก็จะไว้ในผ้าขาวตรงนี้เพื่อทำพิธีลอยเคราะห์ต่อไปเป็นความเชื่อโบราณเพื่อเป็นการล้างอัปมงคลล้างสิ่งที่ไม่ดีเสนียดจันไรสัพพะเคราะห์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยทั้งหลายเป็นการส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ได้ทำบุญปล่อยปลาได้ทำบุญถวายพุทธรูปพระไตรจีวรสังฆทานไปด้วยเป็นการผสมผสานนะครับในการทำบุญด้วยและทำตามความเชื่อโบราณใช้วิจารณญาณนะครับใครอยากเข้าร่วมพิธีอันเป็นมหามงคลในครั้งนี้นะครับและได้ร่วมทำบุญกันไปในวาระโอกาสนี้ด้วยนะครับใช้เวลาพิธีสงฆ์ประมาณหนึ่งชั่วโมงพิธีบวงสรวงประมาณหนึ่งชั่วโมงก่อนอาบน้ำว่านนะครับพิธีจะเริ่มต้นนะครับในช่วงเวลานะ สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาทีใครสนใจอยากร่วมพิธีครั้งนี้กับผมนะครับไม่บังคับนะใช้วิจารณญาณอย่างงมงายนะครับไม่ใช่ว่าทุกคนที่เข้าร่วมพิธีนี้แล้วจะประสบความสำเร็จเสมอไปอยู่ที่ตัวท่านด้วยครึ่งหนึ่งตรงนี้เป็นกำลังใจเท่านั้นนะครับรีบติดต่อเข้ามาด่วนนะครับเพราะเราไม่มีว่าจะปิดรับจะอะไรนะครับ แต่ที่นั่งมีจำนวนจำกัดอีกทั้งนะครับเราต้องขึงสายสิญจน์ตะข่ายเพชรต้องผูกผ้ายันต้องเตรียมผูกดวงชะตาต้องเตรียมเทียนพิธีและต้องเตรียมสิ่งของอุปกรณ์อีกมากมายเพราะนั้นรับคนที่เข้าร่วมพิธีครั้งนี้ได้เพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าคนเท่านั้นนะครับมากกว่านี้ไม่ได้เพราะมันต้องอาบน้ำมนต์ให้เสร็จก่อนเที่ยงคืนนะใครสนใจรีบติดต่อเข้ามาด่วนที่สุดนะครับมหาฤกษ์แห่งความสำเร็จ ครั้งสำคัญที่สุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไม่อยากให้ทุกคนพลาดนะครับแต่ก็ต้องใช้วิจารณญาณด้วยนะครับใครสนใจติดต่อเข้ามาด่วนครับและเจอกันครับวันศุกร์ที่ห้าธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ
เมื่อศรัทธาเรียกหาเราจึงออกเดินทางสู่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ ห้าสถานที่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งนาคราชทุกย่างก้าวคือพลังศรัทธา ทุกคำถวายคือเสียงแห่งความตั้งใจการเดินทางครั้งนี้จึงไม่ใช่แค่เที่ยว แต่คือการเปิดใจสู่พลังศักดิ์สิทธิ์ ปราสาทพญาศรีสุทโธสถาปัตยกรรมศักดิ์สิทธิ์งดงามราวเมืองบาดาลแหล่งรวมพลังแห่งความเชื่อของผู้บูชาพญานาค พระธาตุภูเพก เจดีย์โบราณอายุกว่าพันปีบนยอดเขาสูงที่ต้องใช้ศรัทธาก้าวขึ้นไปให้ถึง วัดป่าดงหนองตาล สถานที่เงียบสงบรายล้อมด้วยธรรมชาติจุดรวมจิตแห่งความศรัทธาและพลังใจ คำชะโนด ดินแดนลี้ลับที่เชื่อมโลกมนุษย์กับเมืองบาดาล สถานที่สถิตของพญาศรีสุทโธและแม่ย่าศรีปทุมมา วัดภูตะเภาทอง วัดแห่งพลังมหามงคล ศูนย์รวมศรัทธาจากทั่วสารทิศที่ซึ่งคำขอล้วนเปี่ยมพลัง
ณเบิกโมเบิกพุทธเบิกทาเบิกยะเบิกโอมเบิกเบิกทวารา สารพัดเบิกที่เบิกทาง ขอเชิญพรหมเทวาพระแม่ธรณีพระแม่คงคาพฤกษเทวาช้างม้าข้าไทยเจ้าที่เทพไทยเจ้าทุ่งเจ้าท่าเจ้าป่าเจ้าเขา สิ่งใดที่ดีแล้วขอให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปณอัสสุโนนะโสทิเต มหาติติยมักกปิกยโส โอมประสิทธินารายณ์ลูกขอเบิกเลิกเบิกชัยเบื้องบน ขอจงเปิดทั้งสี่ทิศแปดทิศร้อยแปดทิศลงมาจุติณสถานที่แห่งนี้ กูจะครอบพระยมและพระกา
นี่คือห้าสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งพญานาคราชที่รอให้คุณมาสัมผัสด้วยหัวใจ เตรียมตัวให้พร้อมสู่การเดินทางครั้งใหม่ ทริปมูเปิดฟ้า หก จุดมหาเฮงเปิดดวงเศรษฐี ส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ สู่ดินแดนตำนานคำชะโนด สักการะขอขมาหมื่นโลกธาตุ พระธาตุล่าหนอง น้ำทิพยมนต์ศักดิ์สิทธิ์ที่บ่อมุจริน ค้นหาความลับประตูสู่เมืองบาดาล ถ้ำดินเพียง ซึมซับรับพลังเทวนาคราช ที่ผาตากเสื้อ และกราบพระคู่บ้านคู่เมือง หลวงพ่อพระใส การเดินทางครั้งใหม่ เพื่อเปิดดวง เปิดทรัพย์ สิบสองถึงสิบสี่ ธันวาคม ที่คุณไม่ควรพลาด